ถ้าปกติเนี่ย ต้นที่มันตายนึ่งเนี่ยแผลเดิมมันจะออกไหม
ไม่ออก
ไม่ออกใช่ไหมครับ
ไม่ออก
ขอดูได้ไหมครับ
ได้ แต่ผมว่าไม่ออกแต่ผมว่าไม่ออกนี่ไงมันออกนะมันออกแล้วนี่นี่มันออกนี่ขนาดผมว่าไม่ออก
ครับนี่ อืม อ่าอ่าอ่า
ผมว่าไม่ออก
<laughs> ขนาดว่าไม่ออกเลยเมื่อกี้
ไม่ออก
ไม่ออกใช่ไหมครับ
ไม่ออก
ขอดูได้ไหมครับ
เมื่อก่อนมันไม่ไหลอ่ะ
ครับผม เออ เมื่อก่อนมันไม่ไหลเลย
มันไม่ไหล
โอ้โห
มันแห้งอ่ะ
แต่วันนี้มันหยด
ไอ้นี่มันหยุด
อืม
แต่ถ้าว่าเราใส่ไว้แล้วเราทิ้งไว้ให้นานกว่านี้อีกสักสองเดือนหรือสามเดือนมันก็น่าจะเป็นปกติทั้งหมด
อ่ะ อืมเป็นปกติเลยนะ
คืออันนี้
กราบสวัสดีพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง พบกันอีกแล้วกับพ่อหมอเกษตร วันนี้พ่อหมอเกษตรได้มีโอกาสลงมาภาคใต้นะครับ มาติดตามผลยางที่ลูกศิษย์ไปทำไว้เรื่องยางหน้าตายนึ่ง น้ำยางไหลน้อยที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เราจะไปดูกันว่าเรายืนอยู่อำเภอไหน ยืนอยู่แปลงของใครแล้วทำที่ทำสิบต้นเนี่ย มันจะออกจะไหลให้เขาเห็นไหม ไปดูกันเชิญครับ สวัสดีครับอีกรอบนึงเนาะ
ครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรอยู่บ้านไหนตำบลอะไรอยู่จังหวัดอะไรครับ
ผมชื่ออุดมพรไกลนาราอยู่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับผมแต่ก่อนเนี่ยเรื่องยางหน้าตายนึ่งใช่ไหมครับที่มาทำเดือนที่แล้วลูกศิษย์มาทำไว้ให้
ครับ
ที่ทำแต่ก่อนหน้านี้มันเป็นไงมันไม่ไหลเลยเหรอ
Okay.
มันไม่ไหลเลย
ไม่มีเลย กรีดไปไม่มีน้ำยางไม่มีอะไรเลยเนี่ย อืม
แต่ตอนนี้
แล้วที่ใส่เดือนนึงเนี่ยมีข้อแตกต่างไหม
จะดูก่อนเนี่ยว่าจะไปเบิกหน้าดูก่อนว่าน่าจะมีข้อแตกต่าง ถ้าว่า
ข้อแตกต่าง
ครับ
มีอยู่แล้วของต้น
สัง สังเกตแล้วคือมันแตกต่าง
แตกต่างยังไงครับพาเราไปดูได้ไหมไปครับว่าแล้วก็จากที่ยางไม่ไหลเนาะ
ครับ
เราจะมาดูว่ามันจะไหลไหม
ครับ
นะครับมาดูกัน อันนี้ทำไว้หนึ่งเดือนใช่ไหม
ครับหนึ่งเดือน
อืมนะครับเป็นต้นนี้
Okay.
คือที่ว่าเนี้ยมันมัน
อ่ะกล้องคนนี้ครับ
มัน ส่วนที่ว่ามัน เป็นไรอ่ะ
มันแตกขึ้นมา
มันมันแตกขึ้นมาเปลือกเปลือกที่เสียมันก็หลุดไป
อ๋อมันจะกระทอกเลยครับมันดันออกใช่ไหม
กระตอกออก ดันออกเสร็จแล้วส่วนที่ว่าข้างในเนี้ยน่าจะ
อืม
ส่วนที่ทำให้เป็นเยื่อเจริญที่งอกมาใหม่
ครับผม
งอกมาใหม่เนี้ยทำให้มันออกได้
อืม มีเคยมีบริษัทไหนหรือว่าส่วนหน่วยงานไหนที่มาทำแปลงทดลองแบบนี้ให้ไหมที่แก้ปัญหาอย่างเงี้ย
ยัง ยังไม่มีที่
ยังไม่มีเลยอืม
ที่มาก็ซื้อมาใช้กันเองใส่กันเองคือว่าถ้าตายนึ่งก็ปล่อยไว้บ้านปล่อยไปื
อ ม
ตัดเฉพาะต้นที่ว่ามันมันออกอยู่
ครับผม
ต้นที่ว่ามันตายนึ่งก็ปล่อยไป
ที่ที่ที่ทำไว้ยี่สิบต้นเนี่ยใส่ต้นละกี่โลครับ
ใส่ต้นละประมาณสองกิโล
สองกิโล นะครับอ่ะเราจะมาดูกันว่าที่เราทำจากปกติว่ามันไม่ออกเลย ไม่มีแย้มมีผุดเลยใช่ไหม
ใช่
ไม่มีเลยนะครับวันนี้เราจะมาพิสูจน์ดูกันว่า
ลองดูลองดู
มันจะออกกันนะอ่ะเลือกเลยครับ
มันจะมันจะออก
มันจะออกไม่ออกถ้าไม่ออกก็เตรียมหารถรถรถเราอยู่ไหน
หาต้นอื่น ไม่หาต้นอื่นหาต้นอื่น
<laughs> ลองดูนะครับนี่ต้นแรก อ่านะครับอย่าเพิ่งไอ้นี่ไม่ตัดเนาะ
ดูกันว่ามันออกไม่ออก
เพราะเราจะเอาเอาเปลือกเก่าใช่ไหม
ครับ
ตัวนี้เป็นเปลือกเก่าไปหาเปลือกใหม่
ครับ
ที่มันกระท้อออกนะครับผมก็คิดว่าแกะฝั่งนู้นแล้วกระท้อไปฝั่งนู้น
ไม่ไม่คือว่าคือว่าเปลือกใหม่
อืม เราจะมาดูกันว่ามันจะมีไหมออกให้เห็นไหม
นี่มันออก
ฮะ
ออกออกเนี่ยมาเริ่มมาเริ่มออกกันนะแต่ว่า
ออก ไม่แต่ก่อนล่ะ
แต่ก่อนมันไม่ออกเลย
ไม่มีอย่างนี้เลย
อันนี้แต่ว่าแต่ว่ามัน ความสมบูรณ์ยังไม่เต็มที่นะแต่ว่ามันออกอยู่นี่มันออกตลอดหน้าเลยเห็นไหม
ครับ ครับ
นี่มันออกตลอดหน้าเลย
ความสมบูรณ์ไม่เต็มที่
ยังไม่เต็มที่อยู่
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่ายังเวลามันยังมันสั้นเกินไป
อืมเนี่ยครับเข้าใจเลยว่าเวลามันสั้นเกินไปใช่ไหม
ต้องให้ต้องให้ไป ใช่แต่ถ้าว่า
ถ้าบำรุงปุ๋ยจริงๆบำรุงไว้กี่เดือน
ถ้าว่าถ้าว่าถ้าว่าใช้เวลาอีกเยอะออกแน่นอน
ใช้เวลาเยอะอะไรแน่นอน
ครับ
นี่นะครับคือเปิดให้ดูเลยสองมีด เนาะ
ครับ นี่ออกนี่สมบูรณ์
นี่นะครับ
ไว้อีกไว้อีก
เดี๋ยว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 
นี่ไหลแล้วไหลแล้ว
นี่นี่ตัว
นี่นี่
ตัวตัว
ตัวตัวนั้นใหญ่แรง
ตัวนี้มันใหญ่ไป
เดี๋ยว
ไม่ใช่เอาแต่มันออกแล้วเดี๋ยวหยุดนะ
เดี๋ยวจะจะลงจะให้ดูว่ามันจะ
จะให้กี่ตัวเลยดิ
ได้กี่ต่อก็ได้
ครับกรีดตามปกติเหมือนเหมือนที่กรีดเลยนะครับนี่คือลักษณะในการไหลการหยดนะครับน้ำยางจะสีขุ่นมากเลย
ออกอันนี้ ใช่
เปอร์เซ็นต์ถ้าไปวัดนี่
คนคนคน
ถ้าถ้าไปวัดนี่เปอร์เซ็นต์จะได้ขนาดไหนครับนี่
ตอนนี้ผมก็
ไม่ไม่ถ้าแบบข้นๆอย่างเงี้ยเปิดใหม่เนี่ย
ค้นๆไปนี่เปิดใหม่ก็ผมว่าอยู่ที่ประมาณสามสิบกว่า
อืม
ประมาณสามสิบสองสามสิบสามตรงนั้น
อ่ะนะครับไปนะครับไปต้นที่สองเราค่อยกลับมาดูต้นแรกว่ามันจะได้เยอะขนาดไหนไปดูกัน ลองดูนะครับนี่เป็นต้นที่สอง นะครับ นี่ แต่ว่าอันนี้เป็นรอยเบิกเก่านะครับ
ครับ
แล้วก็ปิดไว้เนาะ
Okay.
มันไม่ออกก็เลยปิดไว้นี่มาดูกัน
อันนี้มันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่
มันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ
ครับไม่เหมือนต้นใหม่เนาะต้นใหม่เนาะออกเยอะกว่า
แต่ว่า
อะไรนะ
ที่ที่เปิดใหม่ในกี่มีดละ
โอ้หลายไว้
หลายแล้ว
หลายแล้วนี่ครับหลายแล้ว
นี่นะครับก็คือ
เพราะว่าใส่ปุ๋ยมันก็เห็นว่า
รอยคราบ <laughs> อืม
เห็นว่าเห็นว่ามันนี่มันก็ตัดเรื่อยๆ
ครับผม อ๋อนี่นะครับเป็นต้นที่สองนะครับที่มาเบิกหน้าให้ดูเนาะ นี่นะครับการหยด ของต้นนะไปครับต้นที่สามต่อเลยฝั่งไหนครับที่นี่อ่ะเราจะมาดูต้นนี้กันต้นที่สามนะครับดูว่า
จะไหลไม่ไหล
จะประมาณไหนไหลไม่ไหลนะครับ
แต่ต้นที่ว่าเบิกไว้แบบนี้แล้วแบบนู้นแล้วก็ไอ้นู้นมันชัดเจนกว่าไอ้ที่ว่าไอ้ที่ว่าความแตกต่างนะไอ้ที่ไม่ได้เบิกเลยมันชัดเจนกว่า
อ่ะ ครับ ครับ
อันนี้ทดลองอีก
อืม เพราะว่าที่เราไม่ได้เบิกไว้นี่มันจะเห็นง่ายกว่า
มันจะเห็นง่ายกว่าไอ้นี่มันเป็นรอยที่เบิกอยู่แล้ว
อืม ผมเป็นรอยที่เบิกแล้วคือรอยเดิม
Okay.
ครับรอยเดิม
แล้วก็ต่อจากรอยเดิมลงมา
ใช่แต่ว่ามันก็ออกอยู่
อืม อืมนี่นะครับ
มันออกอยู่มันก็ไหลอยู่
นี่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 อันนี้เป็นต้นที่สาม ต่อจากรอยเดิมแผลเดิมมาเลยเนาะ ถ้าปกติถ้ามันเราออกปกติ เราก็ไม่ทำอยู่แล้วใช่ไหมแต่นี่มันไม่ออกปกติใช่ไหมเราถึงทำ
ใช่ ครับ ต้นที่มันออกมันมันตอนที่ถ้ามันอยู่ปกติเราก็ไม่ต้องทำมัน
อ่า นี่ถือว่าไม่ปกติเราก็เลยทำลองดู
ทำ ทำลองดูว่ามันมันมันไหลไม่ไหล เมื่อก่อนมันไม่ไหลอ่ะ
ครับผม เมื่อก่อนมันไม่ไหลเลย
มันไม่ไหล
โอ้โห
มันแห้งอ่ะ
แต่วันนี้มันหยด
ไอ้นี่มันหยุดแค่เดือนเดียวแต่ถ้าว่าเราใส่ไว้แล้วเราทิ้งไว้ให้นานกว่านี้อีกสักสองเดือนหรือสามเดือนมันก็น่าจะเป็นปกติทั้งหมด
อืม อ่ะ อืมเป็นปกติเลยนะ
คือแค่นี้
คือฟื้นฟูมันเลยอ่านะครับไปดูต้นที่สี่ต่อนะครับคือมันมันจะแตกต่างโดยที่
Okay.
แตกต่างแตกต่างมองเห็น
เปลือก มองเห็นเลย
สีผิวแล้วก็ต้นความสมบูรณ์มัน
อืม ทั้งใบด้วยไหม
ทั้งใบด้วยแล้วก็ทั้งทั้งต้นมันด้วยแต่ว่าต้นที่เราไม่ทำมันจะสีขาวเห็นไหม
อืม เรา อ่าสีเข้มมันต่างกันนะครับตัวนี้เนาะ
มันสีขาวแต่นี่มันจะสีแดง
อืมคือมันมันสดชื่นขึ้น
ใช่
คือสดต่างกัน
คือจุดต่างกัน
เอาละครับมาดูต้นที่สี่ว่า
Okay.
ต้นนึง
จะเป็นยังไงเบิกเลยครับตัวนี้
มันไม่ได้
นี่นะครับตัวนี้นะครับขนาดยังไม่ถึงเท่าไหร่เนาะ
ครับ
นี่นะครับโอ้นี่นี่นี่ไหลแล้ว
Okay.
นี่ นะครับ
ถือลิ้นไหมลิ้นไหม
ลิ้นครับ <laughs> ลิ้นเอามาจิ้มเลย แต่เราเห็นความแตกต่างแล้ว
เห็นความแตกต่างนี่มองเห็นชัดนี่ ใครๆก็มองเห็นนะนี่
ถ้าแก้ทิ้งไปเนี่ยแก้ทิ้งเอามาทำไว้โรยไว้ปุ๊บสักสองเดือนมาเนี่ยจะปกติเลย
ใช่
จากต้นที่มันไม่ออกใช่ไหมครับ
ครับแต่ที่มัน
นะครับไปไปดูต้นที่ห้า ครับต้นนี้แต่ต้นนี้ก็คือเราจะมาดูนะครับในลักษณะที่เราทำไว้หนึ่งเดือนเนี่ย จากปกติบอกว่าไม่ออกเลยเนาะ
ไม่ออกแน่นอน
แต่ว่าวันนี้เราก็มาเก็บผลเนาะ
เก็บผลมาเก็บผลในนี้มามาสาธิต
มาเก็บผลคือหนึ่งเดือนเนี่ยมาสาธิตให้ดูว่า มันจะได้ไหมใช่ไหมครับ
ครับ
ในการดึงนี้เปลือกมันเป็นนะครับลักษณะไงครับนิ่ม
นิ่มนิ่ม
ฮะ
นิ่มขึ้น
นิ่มขึ้น
ใช่
อืม
มันแห้ง มันแห้งไปเลยมันไม่มีมันไม่มีไอ้
ขนาดเปลือกขึ้นสวยอย่างเงี้ย
ใช่ไม่มีเลย
ใช่เหรอ
มันแห้งไปเลย
เดี๋ยวขนาดเปลือกให้สวยอย่างเงี้ยเขาบอกว่ากรีดไปนี่คือไม่มีอย่างนี้เลย โอ
มันแห้งไปเลย้
นะครับโอ
แห้งไปเล้ย
นะครับ แต่ต้นนี้มันก็สร้างขึ้นมาแล้ว
สร้างตลอดหน้าแล้ว
นะครับ จากปกติไปไปดูต่อต้นที่ หกนะครับต้นนี้ อ่าต้นเป็นต้นที่หกนะครับต้นนี้เนาะมาดูกัน
Okay.
ฮะ
นี่ออกตลอดหน้าเลยนะ
อืม
ตลอดแล้ว
ตลอดแล้วนะครับอ่านี่คือนะครับทักษะอีกแบบหนึ่งนะครับนี่ต้นที่เจ็ดมาดูต้นนี้
ออก
นี่มาดูต้นที่เจ็ด
ยกแถวเลยยกแถว
ยกแถว เอานะครับเอาตรงไหนครับเปิดเลย ถ้าพูดถึงถ้ามันไม่ออกคือมันไม่ออกเลยใช่ไหมครับ
ไม่ออกไม่ออกไม่ออกมันไม่ออก
อืม
แต่ที่ผมสังเกตดูมาช่วงที่ว่ามันช่วงที่ว่าใส่ปุ๋ยเสร็จ
อืม
เสร็จแล้วก็มาดูเพราะว่าดูความสมบูรณ์ของต้น
อืม
ที่ใส่ปุ๋ย
ครับ
คือมันแตกต่างกัน
อืม
คือมันออกสีความสมบูรณ์มันมันเปลี่ยนไป
มันเพี้ยน
มันเปลี่ยนไป
จากปกติอ่ะนะครับมาดูต้นที่แปดกัน นะครับว่ายังไง ครับผมนี่นะครับเป็นรอบที่สองนะครับ
บอกแล้ว
บอกแล้วเนาะมันจะเริ่มผุดผุดผุดขึ้นมา
ผุดๆนี้ถ้าว่าช่วงเช้ามันไหลแล้วนี่ที่ว่า
โอ้ถ้าขึ้นปุ๊บไหลปุ๊บเลยตามมีดเลย
ไหลปุ๊บเลยตามมีดเลย
อืมนะครับ
แต่นี้เรามันจะค่ำแล้วคือ ต้นยางมันได้รับความร้อนมาทั้งวัน
ครับผม
เสร็จแล้วเรามาเบิกช่วงเย็น
มันก็
แต่ถ้ามาสาธิตตอนเช้าถ้ามามาดูตอนเช้ามัน
Okay.
จะเห็นเลย
คือ มาเห็นผลตอนเช้ามันก็เร็วกว่านี้
ครับผมอ่านี่นะครับ
นี่ขนาดช่วงเย็นนะ มันไหลแบบนี้
อืมนี่นะครับเป็นต้นที่เจ็ดนะครับไปไปต่อต้นที่แปด นู่น นี่นะครับดูกันนะครับว่าขนาดสวยขนาดนี้บอกดูเลยเปิดมาไม่ออกแต่ เราก็ดูแล้วว่าต้นที่มันหนักเบาโทรมขนาดไหนมันไม่รู้เนาะ ใช่ไหมครับ
ครับมันไม่เท่ากัน
มันไม่เท่ากันนะครับ
ไม่ออกต้น
แต่ถือว่ายังไงเนี่ยถือว่า
ถือว่าเกิดมาแล้วจากเดิมไม่มีเลยตอนนี้เกิดมาแล้วก็ประมาณห้าสิบ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้เพิ่มเพิ่มปุ๋ยแล้วก็ใส่ปุ๋ยอีก
อ่ะ
เพิ่มปุ๋ยอีกแล้วก็ใช้เวลาอีกสองเดือนต่อไป น่าจะเก้าสิบเก้าสิบถึงร้อย
เต็มเก้าสิบโอ้โหเต็มที่นะครับนี่
นี่นี่มันออกนะมันออกแล้วนี่มันออกนี่ขนาดผมว่าไม่ออก
อืมอ่าอ่าอ่า
นี่ไม่ออก
เฮ้ย
ไม่ออก
ไหนอะ ไม่ออก
ยังยังไม่สมบูรณ์ ผมว่าไม่ออก
ขนาดว่าไม่ออกนะเมื่อกี้
แต่
ก็ก็อยากดู
ไม่ มันมันไหล มันไหลตลอดหน้านี่
ถ้าเช้าผมว่าจะลงไปเลยไหม
รอดูตอนเดินกลับ
มันเริ่มมันเริ่มมีน้ำยางผุดตลอดหน้า
ครับผม
ปกติมันจะไม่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 มีตลอดหน้า
อืม
แต่นี่มันมีตลอดหน้า
ไปดูต้นที่สิบต้นสุดท้ายก่อนนะเอาต้นสุดท้ายเดี๋ยวก็มาสรุปกันนะครับอ่ะมาดูต้นสุดท้ายต้นที่สิบเบิกหน้าแล้วนะครับนี่ เบิกล่องก่อนแล้ว
ออกตลอดหน้า
ตลอดหน้านะครับ อ่ะหันมาฝั่งนี้เลยครับทีนี้เราทำครบกันสิบต้นแล้วหันมานี่เลยครับ วันนี้ผมมายืนอยู่กับใครนะครับอันแนะนำบอกอีกเทื่อนึง
ชื่ออุดมพรไกรนารา
อืมนะครับ
อำเภอทุ่งใหญ่
อ่า
นครศรีธรรมราช
ครับผมวันนี้ที่ทำเนี่ยได้จ้างให้ทำไหมจ้างพูดไหมตรงๆเลย
เขาเรียกว่าตรงๆเลยธรรมชาติธรรมชาติมัน
อ่า ครับ
มาใส่มาใส่ปุ๋ยไว้แล้วก็มาสาธิตดูมาดูว่ามันเกิดผลประโยชน์
อ่า
มากน้อยแค่ไหน
ว่ามันจะออกไหมจากปกติบอกว่ายังไงนะครับแต่ก่อน
ออกไหม ไม่ไม่ออก
ไม่ออก แล้วเห็นที่ทำมาสิบต้นเป็นไง
ตอนนี้ก็ออกไปก็ประมาณ คิดว่าเก้าต้น
ออกเก้าต้นนะครับอ่า
เก้าต้นไอ้ต้นหนึ่งคือความสมบูรณ์มันยังไม่เต็มที่เราต้องปล่อยให้มันมีความสมบูรณ์เพิ่มอีก
ครับผม ครับผม
แต่ว่าก็ประมาณ
อ่า
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้เก้าสิบ
ให้เก้าสิบ
ครับผม
มันต้องมีบ้างใช่ไหม
ใช่ครับ
มันเป็นเรื่องปกติ
โอ้ถ้าได้หมดทั้งสิบต้นจะไม่รวยเลยเลยเนี่ยมันก็มีต้นที่หนักบ้างเบาบ้างกลางบ้างเนาะ
ครับ
ฝากเบอร์โทรนะครับเบอร์ไหนครับเบอร์โทรจำได้ไหม
ศูนย์แปดเจ็ดแปดแปดหนึ่งหกเจ็ดสองหนึ่ง
ครับใครที่ดูคลิปนี้แล้วไม่เชื่อนะครับโทรมาถามได้ที่เบอร์เมื่อกี้ที่บอกไปใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่ได้โกหกไม่ได้จ้างพูดกันนะครับนี่เกษตรกรตัวจริง
เพียงแต่ว่าหนึ่งเดือนมันได้แค่นี้มันถือว่าผมผมก็ถือว่า แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วก็วันนี้นะครับฝากนะครับกดไลค์กดแชร์และฝากติดตามช่องพ่อหมอเกษตรด้วยนะครับ พิมพ์คำว่าพ่อหมอเกษตร เฟซบุ๊ก ยูทูบนะครับในเพจนะครับมันจะเด้งขึ้นมาเลยแล้วใครที่มีปัญหาเรื่องยางตายนึ่ง น้ำยางไหลน้อย ไม่ว่าจังหวัดไหนภาคไหนพ่อหมอพร้อมลงทุกพื้นที่วันนี้ก็คุยกันมาเยอะแล้วเนาะก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ